ยักษ์เครื่องใช้ไฟฟ้าชื่อดังจากเกาหลีใต้ตัดสินใจแล้ว ทุ่ม สามพัน กว่าล้านไปตั้งโรงงานในอเมริกาดีกว่าไอโรงงานที่มีอยู่ในเวียดนามกับอินโดนีเซียนี่ตัดสินใจลดกำลังการผลิตเครื่องซักผ้าลงนะฮะไม่เสี่ยงหรอกตกลงแล้วเนี่ยเพราะสงครามภาษีเนี่ยมันจะหมู่หรือจ่ากันแน่แล้วมันจะกินเวลาอีกนานแค่ไหนนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Hilux Revo แรงเหลือๆ ประหยัดเหลือๆ
ยักษ์เครื่องใช้ไฟฟ้าชื่อดังจากเกาหลีใต้ตัดสินใจแล้ว ทุ่ม สามพัน กว่าล้านไปตั้งโรงงานในอเมริกาดีกว่าไอโรงงานที่มีอยู่ในเวียดนามกับอินโดนีเซียนี่ตัดสินใจลดกำลังการผลิตเครื่องซักผ้าลงนะฮะไม่เสี่ยงหรอกตกลงแล้วเนี่ยเพราะสงครามภาษีเนี่ยมันจะหมู่หรือจ่ากันแน่แล้วมันจะกินเวลาอีกนานแค่ไหนนะครับ LG Electronics นะฮะพูดชื่อไปก็ร้องอ๋อกันเลยครับเพราะว่าเป็นแบรนด์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้แดนกิมจิเนี่ยนะฮะได้ออกมาพูดถึงเรื่องของการตัดสินใจครับว่าณนาทีนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสงครามภาษีสงครามการค้าและอนาคตที่ไม่แน่นอนต่างๆที่เกิดขึ้นจากเรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับแต่ธุรกิจมันต้องไปต่อนะ ตลาดมันต้องมีขายต้นทุนเองมันต้องคุมได้ก็เลยตัดสินใจทุ่มเงินนะฮะประมาณหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาหรือ สามพันสามร้อย ล้านบาทเนี่ยนะครับสร้างโรงงานผลิตเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าในเมืองแห่งหนึ่งที่รัฐเทนเนสซีของสหรัฐอเมริกานะครับแหมทำได้ยินข่าวนี้แล้วยิ้มเลยนะฮะชอบเลยเข้าทางเลยนะฮะมาตรการของสงครามภาษีเนี่ยดึงต่างชาติไปลงทุนในอเมริกาเยอะๆมีรายได้ภาษีกลับมาเยอะๆนะฮะสร้างคนสร้างงานคนอเมริกันเยอะๆทีนี้ LG Electronics เนี่ยตัดสินใจอย่างนี้ก็เพราะว่านอกเหนือจากจะไปผุดโรงงาน สามพันสามร้อย กว่าล้านจะสร้างเครื่องซักผ้านะโรงงานผลิตเครื่องซักผ้ากับเครื่องอบผ้าแล้วเนี่ยนะฮะ เขายังลดกำลังการผลิตของเครื่องซักผ้าในโรงงานของ LG ที่อยู่ในสองประเทศในอาเซียน ก็คือเวียดนามกับอินโดนีเซียลดกำลังการผลิตเลยนะครับไม่ได้ใช้กำลังผลิตเต็มแบบเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะฮะเรื่องนี้ประธานเจ้าที่บริหารของ LG Electronics นะครับวิลเลียมโชเนี่ยออกมาบอกถึงเรื่องนี้ครับว่าคือณนาทีนี้เนี่ยด้วยความที่สงครามภาษีไม่แน่นอนสูงจริงๆต่อให้จะมีการเจรจาว่าความหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขามองเห็นแล้วครับว่ามันกินเวลาเยอะมาก สอง จบไม่จริงด้วย สามอัตราภาษีสุดท้ายจะลงเหลือเท่าไหร่นะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากในแง่ของเจ้าของธุรกิจนะครับสิ่งที่มองต่อไปก็คือว่าในขณะเดียวกันถ้ามองว่าขณะนี้ตัดสินใจทุ่มเม็ดเงินก้อนหนึ่งไปสร้างโรงงานในที่นั่นเนี่ยนะครับมันก็จะตัดปัญหาทั้งเรื่องของภาษีนำเข้าก็จะไม่สูงใช่ไหมในเมื่อผลิตเป็นชิ้นส่วนหรือว่าสินค้าสำเร็จรูปแล้วส่งกลับอเมริกาก็ไม่เจอภาษีสูงแน่อย่างตอนนี้เวียดนามโดน สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้เฉพาะ reciprocal tariff หรือภาษีต่างตอบแทนนะฮะยังไม่รวมพวกภาษีอื่นๆสองมันมีภาษีอะไรอยู่ตอนนี้ที่เขาใช้อยู่ เหล็กกับอลูมิเนียมซึ่งก็ถือว่าเป็นชิ้นส่วนสำคัญในการผลิตพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าตอนนี้ก็เจอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับในขณะที่ยุโรปเป็นไงยุโรปเนี่ยโดนไปเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ขึ้น ยี่สิบห้า ไม่พอยังขึ้นอีก ยี่สิบห้า เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอะไรต่อยังมีสินค้าหรือภาษีที่กำลังถูกจับจ้องมองตาว่าจะประกาศใช้ต่อเนื่องก็คือภาษีพวกเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งก็เป็นอุปกรณ์สำคัญในเครื่องจักรแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับดังนั้น วิลเลียมโฮซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ LG ก็เลยบอกเอางี้เลยฮะงั้นย้ายเลยนะครับไปตั้งโรงงานใหม่เลยดีกว่าในขณะที่โรงงานที่อยู่ในเวียดนามกับอินโดนีเซียเนี่ยก็จะลดกำลังการผลิตลงนะครับเนื่องจากว่าถ้าผลิตไปและผลิตเป็นสินค้าสุดท้ายแล้วกลับไปขายอเมริกาคุณก็เจอภาษีไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในเรื่องของภาษีต่างตอบแทนหรือว่า reciprocal tariff นะฮะ LG เขาเปิดตัวเลขก็เห็นนะขนาดยอดขายเขาก็ไม่ได้ตกนะแต่กำไรเขาตกเพราะต้นทุนมันสูงนะครับ LG เนี่ยมีผลยอดขายนะฮะ ปรากฏว่ายอดขายเขาเพิ่มตั้ง เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้เป็นเงินตั้ง ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาทในไตรมาสที่สองปีนี้ แต่ปรากฏว่ากำไรเนี่ยกลับลดลง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห กำไรนี่ลงมาเหลือแค่ หนึ่งจุดสองหก ล้านล้านวอนฮะเหลือกำไรแค่ สองหมื่นเก้าพัน ล้านคือมียอดขายตั้ง ห้าแสน กว่าล้านแต่กำไรหดลงมาเหลือต่ำหลุด สามหมื่น ล้านท่านผู้ชมคิดเอาเองครับว่าถ้ายังตัดสินใจที่ว่าจะต้องอยู่ในเออยู่ในอาเซียนซึ่งกำลังจะไม่รู้หมู่หรือจ่ากับเรื่องภาษีเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกนะครับว่า ยังไงหนึ่งไม่จบสองเจรจายังไงภาษีก็ยังอยู่สูงไม่ลง เหมือนอย่างที่หลายคนคิด อันอันนี้แหละครับจะทำให้ตอนนี้ผู้บริหารค่ายแบรนด์ต่างๆก็ต้องตัดสินใจโยกย้ายกำลังการผลิตนะฮะหรือตัดสินใจทุ่มการผลิตเลยในการขึ้นโรงงานในสหรัฐอเมริกาเพื่อที่จะทำให้เป็นไงฮะหลีกเลี่ยงจากเรื่องของการจะโดนภาษีสูงๆอีกต่อไปนะครับอ่ะอย่าลืมครับถามท่านผู้ชมแล้วฮะระหว่างเศรษฐกิจแย่กับ เอ ไอ อันไหนทำให้คนตกงานมากกว่ากันนะครับ